สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมันจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาชมที่ดินเนื้อที่ 7 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่บ้านหนองกระทุ่ม ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ หรือโคราชบ้านเองค่ะ วิวภูเขาที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นภูเขาที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราที่ขายอยู่นะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวิวภูเขาเช่นเดียวกัน แปลงนี้วิวภูเขา 360 องศาเลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนถนนคอนกรีตเส้นนี้นะคะ จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินที่เราขายอยู่ประมาณ 700 เมตรเท่านั้นนะคะ ปัจจุบันนี้เจ้าของปลูกมันสำปะหลังเอาไว้นะคะ น้ำไฟฟ้ายังไม่เข้าถึงแปลงที่ดินนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเรื่อยๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจที่ดินวิวเขานะคะทำเลดีนะคะ มีโฉนดนะคะสำหรับแปลงนี้เป็นโฉนดคุดเขียวนส3กนะคะ สามารถที่จะโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID 0638412188 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าแปลงนี้นะคะแบบขอนำเสนอให้คุณผู้ชมนะคะ ที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับพักผ่อนนะคะ อยู่อาศัยอนาคตอาจจะอยากปลูกเป็นบ้านสวนยามเกษียณ หรือว่าจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ